เราเริ่มต้น ที่จะคุยกันในหัวข้อเรื่องการปรับคณะรัฐมนตรี นะครับ การปรับคณะรัฐมนตรี ในบรรยากาศอย่างนี้พูดได้เต็มที่นะ เพราะว่า เราอยู่ในประเทศที่มีเสรีภาพ บรรยากาศที่ท่านเห็นเนี่ย มันบรรยากาศสวยงามผมเลยขอถือโอกาสนี้ครับ จัดนอกห้องส่ง ท่านดูตอนนี้นะครับนี่มีข่าว จากอันนี้เป็นกรุงเทพธุรกิจนะ ปรับคณะรัฐมนตรีหลังซักฟอกตู่ป้อมลัง เลือกตั้ง เลือกเอ่อลังนักเลือกตั้ง นะ นี่เราดูนะ มีจริงไม่จริงเรายังไม่รู้เดี๋ยวเราจะวิเคราะห์กัน มาดูข่าวเก่าหน่อยครับ ปัญหาเรื่องเอาคุณธรรมนัส กับคุณวิมลเนาะ
นฤมล
นฤมลออกเนี่ย มันมันเริ่มต้นจากเมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้ว เห็นไหมครับ กันยายนปีที่แล้ว
ครับ
แล้วก็ เกิดปัญหาตลอด ประยุทธ์ก็ไม่ยอม เขาเรียกเป็นนายพลนี่ ก็ไม่ยอมในร้อย
ครับ
คือขัดแย้งกัน แล้ว มีข่าวแต่เรื่อง เอ่อไม่ปรับครม.เห็นไหม นี่นี่ข่าวเมื่อวันที่ไร มกราคมปีนี้ ไม่ปรับครม.ยุบสภา ประยุทธ์ลากเกมยาว คือมีแต่ข่าวปฏิเสธการปรับครม.ทั้งนั้น นะฮะ เดี๋ยวท่านดูนะครับ แล้วมันจะมีการ เออเออเออจะปรับได้หรืออันที่หนึ่ง อันที่สอง การอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ย หลายคนบอกว่าผ่านแน่นอนคุณสุนัย นะ เพราะว่า งบประมาณยังผ่านแล้ว แต่เรื่องอย่างนี้นี่ประยุทธ์มันก็เสียวๆเหมือนกันนะมันไม่แน่ใจเหมือนกันก็เลยเกิดกระแสว่าจะมีการปรับครม.เอาคนอาจจะไม่ได้เอาไปเอ่อธรรมนัสเข้านะแต่ว่างสองตำแหน่งเนี่ย เอาคนของธรรมนัสเข้ามา และเขาบอกว่าปรับแน่ๆเพราะเพราะอะไรเดี๋ยวอาจารย์อาจารย์จรัญวิเคราะห์กันแล้วกันนะครับ แต่ผม จั่วหัวก่อนว่า ถ้าเกิดปรับอย่างนี้จริงนะ ละจะก่อนอภิปรายหรือหลังอภิปรายไม่รู้ละ ผมว่าคนที่ตายนี่นะ ไม่ต้องอภิปรายนะ คนที่ตายคนแรกคือธรรมนัส
ครับ
แล้วก็ตายคู่กับประยุทธ์เลยโดยฝ่ายค้านไม่ต้องทำอะไรเลยนะถ้ามีปรับครม.จริงนี่ตายทั้งคู่เลยนะผมว่านะอ้าวอาจารย์ว่าอันแรกก่อนปรับไม่ปรับ
คือ ผมผมพูด พูดสองหลักการก่อนนะ
ครับ
หลักการแรกหลักการบริหารเนี่ยนะ นายกรัฐมนตรีประยุทธ์เนี่ย
อืม
เมื่อปลดสองคนนั้นออกมาตั้งแต่เดือนกันยาปีแล้วเนี่ย
อืม
ต้องเอาคนมาเสริมเพื่อมาเสริมคณะรัฐมนตรี
ถูกต้องในการทำงาน
แต่นี่เขาไม่ยอมเพราะว่าเหตุเหตุเหตุที่ไม่ยอมเนี่ยเพราะว่าเขายังตกลงกันไม่ได้ในพรรคพลังประชารัฐในพรรคนั้นในพรรคนั้นพรรคนี้นะ
เออ อืม อืม
ใช่ไหมอันนี้ เนิ่นนานมาเกือบปีแล้วนะ
อืม
ใช่ไหมเกือบปีแล้ว สองเนี่ย พูด พูดในทางการเมืองเลยนะ การการปรับครม.เนี่ย
อืม
ก็เพื่อสร้างเรียกเพื่อสร้างความชอบธรรมให้กับ คณะรัฐมนตรี
ครับ
นะเดี๋ยวนี้มีรัฐมนตรีมาเพิ่มอีกสองคน
อาจารย์ดูกล้องหน่อย
มี
แฟนๆคลับจะได้เห็นหน้าด้วย
สองคนแล้วก็มีคุณสมบัติที่เหมาะสมอย่างนั้นอย่างนี้นะแต่แต่ประยุทธ์นี่ดื้อก็เรียกว่า ไม่สนใจไม่แคร์ดื้อรั้น
ดื้อรั้น
ไม่ต้องมีรัฐมนตรีช่วยก็ได้
อืม
ไม่ต้องมี ก็ได้ แต่นี้ที่ที่ที่เริ่มเป็นข่าวก็เนื่องจากการ เนื่องจากตอนที่ รัฐสภา สภาเนี่ย
อืม
ประชุมพิจารณางบประมาณและผ่านงบประมาณ
อืม
แล้วก็ได้ข่าวมีการต่อรองกัน
อืม
ว่า ว่าถ้ากลุ่มกลุ่มธรรมนัสเนี่ย โหวต โหวต
ให้ผ่าน
ให้ความเห็นชอบ
งบ มา
ให้ผ่านเนี่ยนะ
เออ
ให้ผ่านนะครับก็จะจะปรับครม.
อืม
หมายนะข้อข้อจะเอาคนของธรรมนัสเข้ามา
นี่คือสายข่าวรายงานอาจารย์
สายข่าวสายข่าว
อาจารย์จรัญนี่อยู่ฝรั่งเศสแต่สายข่าวยังลึกนะบางทีลึกกว่าผมด้วยครับเอาต่อ
ทีนี้แต่ว่าไอ้ไอ้ไอ้ข้อตกลงเนี่ย
เออ
ประยุทธ์ก็อาจจะเบี้ยวก็ได้
เออ
คือ เขาไม่ปรับก็ได้
อืม
นะเขาก็ไม่ปรับก็เบี้ยวไม่ปรับนะ แล้วก็ใช้ การปรับครม.พูดง่ายๆคือใช้ ใช้การ เอาคนมาเพิ่มในในรัฐมนตรีนะเป็น เป็นเครื่องเป็นเงื่อนไขหรือเป็นเครื่องมือในการต่อรอง
อืม
ใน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 การต่อรองทางการเมือง
อืม
ว่า อภิปรายไม่ไว้วางใจนะ
อืม
ถ้าคุณรับปากคุณสัญญาว่าคุณจะโหวตให้ผมนะ
อืม
หรือหรืออย่างน้อยๆคือให้ผมได้คะแนนมากสักหน่อยนะ
เออ
ก็ก็จะปรับ
ฮะ
ใช่ไหมทีนี้ปัญหาคือว่าการปรับครม.ในรัฐบาล ประยุทธ์เนี่ยนะ มันแค่ว่า มันขึ้นกับประยุทธ์คนเดียว
อืม
นะแม้จะมีแรงกดดันภายในและภายนอกแต่ถ้าประยุทธ์มัน ไม่อยากปรับ
อืม
ไม่ปรับสองมันขึ้นกับ น่าจะมาจากข้างบน
อืม
มาจากข้างบน
คืออันนี้ปฏิเสธไม่ได้เพราะการเมืองปัจจุบันนี่กษัตริย์เขา แทรกแซงการเมืองอยู่แล้วใช่ไหมฮะอ้าว
ครับนั่นเพราะฉะนั้น ปรับหรือไม่ปรับเนี่ยมันมันมันยังพูดแบบฟันธงไม่ได้ว่า ปรับ
ครับ
ยังยังฟันธงไม่ได้นะ
ยังฟันธงไม่ได้ใช่ไหม
มันก็มันอาจจะมีการเจรจาต่อรองกันเพราะว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจนี่คงจะเป็นเดือนหน้า
อืม
ใช่ไหมกำหนดวันยัง
ตอนตอนนี้ยังไม่ได้กำหนดยัง
ยังยังไม่กำหนด
ตามข่าวยังไม่ได้กำหนดวัน
เพิ่งเพิ่งเพิ่งเสนอยติขอเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจนะ
เสนอญัตติแล้วอ่า
แต่ไม่ว่าจะปรับหรือไม่ปรับเนี่ยนะ ไม่ได้กอบกู้สถานะของประยุทธ์ ปรับก็ไม่กอบกู้
อืมทำไมไม่กอบกู้
ก็ไม่กอบกู้เพราะว่าหนึ่ง คนที่ปรับเนี่ยคนคนที่เข้ามาเนี่ยนะ มันก็เป็นคน คนเดิมๆของพวกนักการเมืองกลุ่ม
อืม
ธรรมนัสนะ ซึ่งก็ไม่ค่อยมีฝีไม้ลายมืออะไรเท่าไหร่หรอก
อืม
นะ สองนี่สอง สภาชุดปัจจุบันน่ะ
อืม
มันกำลังจะอีก
ไม่กี่เดือน
อีก อีกแปดเดือนนะแปด
<coughs> อย่างมากก็แปดเดือน
ก็วันที่ยี่สิบสี่มีนาคมปีหน้า
ก็หมดอายุแล้ว
หมดอายุเพราะ
อ่า
ปรับไป ก็ไม่มีประโยชน์ไม่มีผลอะไร
อืม
ไม่ปรับก็ ก็ไม่มีผลอะไรนะ
อ่า
แต่ยังไงก็ตามนะตามความเห็นผมนะ คือตำแหน่งสองตำแหน่งเนี่ยตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยนะมันก็สำคัญเหมือนกันนะ
อืม
นะถ้าต้องการจะมาเสริมเรียกเสริมทัพอ่ะมาเสริมทัพ นะก็ก็ควรจะปรับแต่ว่าผมเนี่ยไม่อยากเสนอความคิดเห็น เรียกร้องอะไรนะเพราะว่า ผม ต่อต้านรัฐบาล
นี่อยู่แล้ว
เผด็จการ ต่อต้านรัฐบาลประยุทธ์มาตลอดเพราะการไปเสนอความคิดเห็นไปในเชิง
โอเค
แนะนำในเชิงอะไรเนี่ย
เออ โอเค
ผมไม่ค่อยทำนะ
คืออันนี้จุดของอาจารย์ แต่นี้อันนี้ต้องเข้าใจก่อนว่านี่ อันนี้เป็นรายการรายงานไอรายการข่าวของ Sunai ทีวีมันก็ต้องวิเคราะห์สถานการณ์แต่อันนี้เข้าใจครับคืออาจารย์ไม่ไม่มึงจะปรับก็ปรับมึงไม่ปรับก็แล้วแต่มึงเพราะกูไม่สนอยู่แล้ว
ครับ
นะครับ แต่ <coughs> ที่ผมอยากจะเสนอและก็ถามอาจารย์คือว่า ผมมองว่าตลอดระยะเวลาหนึ่งปีมาอย่างที่อาจารย์ว่าเนี่ย ประยุทธ์ได้แสดงวุฒิภาวะ ที่มันไม่บรรลุนิติภาวะทางการเมือง
ครับ
ถูกไหมครับ คือ ในฐานะนักการเมืองเนี่ยมันก็ต้องประนีประนอมเพื่อให้งานมันเดินได้ถูกไหม ไม่ใช่ถือทิฏฐิมานะ ดังนั้นในช่วงเวลาหนึ่งเกือบหนึ่งปีมาเนี่ย ที่ทะเลาะกันอยู่ในพรรคพลังประชารัฐจนกระทั่งธรรมนัสต้องแตกออกไป
แล้วไปตั้งพรรคใหม่
ไปตั้งพรรคใหม่แล้วก็ธรรมนัสก็เล่นบทโอ้โหจะล้มประยุทธ์อย่างนั้นจะล้มประยุทธ์อย่างนี้ สุดท้าย เอ้าพิเชษฐ์สถิรชวาล พรรคเล็กเรา เออสิบหกเสียง เราจะ ไม่โหวตให้ ประชาชนก็เห็นเหตุการณ์อย่างนี้ตลอดเวลาว่าสุดท้าย เล่นละครกัน
ครับ
แตกกันนะแตกจริง นะ แต่ว่าไม่ได้แตกเพื่อประชาชน คุณธรรมนัสก็โฆษณาตลอดเวลาว่าเราจะทำเพื่อประชาชนจะฟังความเห็นที่ว่า รัฐมนตรีคนไหน มีความผิดจริงหรือไม่ ส่วนเราจะลงคะแนนเสียง ต้องเป็นไปตามรักษาผลประโยชน์ของประชาชน จริงๆวันนี้ใช่ไหม
อันนี้เป็นสูตร
<laughs> เป็นสูตร
เป็นเป็นเป็นสูตรก่อนก่อนลงก่อนลงคะแนนก่อนลง
เออ
ลงลงคะแนน
ก่อนจะมีการอภิปราย
ให้ให้วางใจ
เออ
ไม่ไม่วางใจนะอ่าพรรคการเมืองบางพรรคนักการเมืองบางคนบอกว่า รอดูผล รอรอ
รอฟังการอภิปรายก่อน
รอฟังประชาก่อน
เออ ปรากฏว่าทั้งหมดเนี้ย แกพูดมาจะพอปีแล้ว
ครับ
แล้วก็พิสูจน์จากการงบประมาณ คะแนนแม่งเกินเลย
ครับ สองนี่สองนี่คือ คือถ้าพูดกันพูดตรงไปตรงมาเนี่ย คนยังรู้สึก ไม่ชอบ
อืม
ธรรมนัสยัง
มาก
มากยังยังรู้สึกมากอยู่
นี่สมาชิกเราก็แสดงความเห็นเข้ามาอัดธรรมนัสเต็มเลย
อ่ายังอ่าแล้ว อ่าแต่ว่าแต่ว่า อีกด้านหนึ่งก็มีคนเริ่ม เริ่มเอาธรรมนัสมาเป็นความหวัง
อืม
ไม่ได้เป็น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 ความหวังให้ธรรมนัสมาทำอะไรเป็นความหวังให้ไปล้มเรื่องประยุทธ์เลยนะ
ให้มาล้มประยุทธ์ แต่ถ้าสมมุติธรรมนัสล้มประยุทธ์จริงนะ ไม่ต้องล้มประยุทธ์หรอก
ครับ
เอาว่าอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งนี้นะ ล้มรัฐมนตรีสักคนหนึ่งเอาละสมมุติว่าล้มไม่ล้มประยุทธ์นะ ไม่โหวตให้เช่นคนที่มีโอกาสตายที่สุดเลยคือใครไอ้เฮง
ครับ
ไอ้เฮงคือสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีแรงงาน
แรงงานครับ
เพราะว่าทำไมมีโอกาสตายไอ้นี่ปากไม่ค่อยดี
ครับ
นะทำตัวเป็นลูกหาบ ให้กับประยุทธ์นี่พอเขาเปิดอภิปรายปั๊บทำท่าจะแขวะทักษิณนะนะ
อืม
<laughs> นะแล้วก็ ที่สำคัญคือศัตรูกลุ่มที่หนึ่งฝ่ายค้านเขาไม่เอามึงแน่ นะ ศัตรูกลุ่มที่สองคือ นู่นบ้านใหญ่ชลบุรี
ครับ
ใช่ไหมคุณปลื้มทะเลาะกับเขาอะ ถูกเปล่า กลุ่มที่สาม กลุ่มกลุ่มหิวหิวกล้วย
อืม
<laughs> คือกลุ่มหิวกล้วยนี่มีสิทธิ์มึงเอาก็เอาไม่เอาก็ไม่เอาเพราะมันไม่มีกลุ่มกลุ่มพรรค พรรคพรรคปัดเศษนี่มันหมดอนาคตแล้วนี่
อืม
ใช่ไหม แล้วสามกลุ่มนี้ถ้ารวมหัวปั๊บหลุดหนึ่งคนแน่ หรือว่าไอ้ชัยวัฒน์ไอ้อะไรชัยวุฒิใช่ไหม
ครับ
ไอ้รัฐมนตรีดีอีอ่ะปากปากมากเหลือเกิน สันติพร้อมพรรคก็มีสิทธิ์นะ
ครับ
แต่สันติเขาบอกว่าสามคนเนี่ยมีโอกาส สันติพร้อมพรรคมีมีสิทธิ์เพราะอะไรเพราะว่า ไปขัดแย้งเรื่องประมูลท่อน้ำ ตะวันออก พิเชษก็ดับเครื่องชนแต่ไม่รู้เขาจ่ายกันหรือยังนะ
ครับ
อาจจะจ่ายกันแล้วอาจจะผ่านก็ได้สันติอ่ะ แต่สมมุติว่าสามคนนี้ อภิปรายมันตั้งแต่สิบหก สิบเอ็ดคนนะ ถ้าเกิดหลุด รัฐมนตรีหลุดหนึ่งตำแหน่งนี่ก็ประยุทธ์อยู่ไม่ได้แล้วนะ
ครับ
ถูกไหมครับ
ถือว่าแพ้
แพ้แล้ว ถึงแม้ประยุทธ์ผ่านก็เถอะแสดงว่า control ทีม ทีมเวิร์กไม่ได้แล้ว ดังนั้นผมว่าไอ้ตรงนี้เป็นจุดที่ทำให้ประยุทธ์มันก็เสียวสันหลังนะมันก็รู้การเมืองอะ แต่เนื่องจากว่าไอ้นิสัยผบ.ทบ.ไง เป็นเผด็จการด้วยเป็นนายทหาร ทิฏฐิมานะแล้วโดยบุคลิกส่วนตัวคุณประยุทธ์นี่ผมว่ามันไม่เหมาะมาเล่นเป็นนักการเมืองหรอก
ครับ
มาเล่นในระบบประชาธิปไตยไม่ได้
แล้วลึกๆเนี่ยลึกๆประยุทธ์เนี่ย
อืม
คือไม่ใช่ลึกๆหรอก อย่างเห็นชัดๆเนี่ยเขาไม่เชื่อประชาธิปไตย
เออเขาไม่เชื่ออยู่แล้วเออ
เขาไม่เชื่อสภาเขาไม่แคร์สภา
เออ
อ่ามึงจะโหวตก็ได้มึงไม่โหวตก็ได้
ก็นี่เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะคุยตอนท้ายอีกทีนะ
กูไม่แคร์ อืม
เนี่ยไม่ไปตอบกระทู้ในสภา
อ่า
รองประธานสุชาติล่อซะหน้าแหกนะ
ครับ
เอาละ มาพูดเรื่องการปรับคณะรัฐมนตรี สมมุติว่า มีการปรับจริง ผมอยากให้มันมีนะ เพราะอะไรรู้ป่ะ ฝ่ายค้านอภิปรายเนี่ยอาจจะล้มมึงไม่ได้ ล้มรัฐบาลไม่ได้ แต่ว่าศรัทธาที่เราพูดกันว่า ชนะในความพ่ายแพ้นะ
ครับ
โหวตแล้วประยุทธ์ผ่านหมดทั้งทีม เสร็จแล้วจูบปากกันระหว่างธรรมนัสท่านลองนึกถึงภาพคนปากสกปรกกันนะ
ครับ
<laughs> มันจูบปากกันนี่ แล้วกลับมาร่วมมือกันใหม่ ผมว่าธรรมนัสตายคนแรกเลย
ครับ
เพราะมึงโกหกประชาชนมาตลอดถูกไหม สองประยุทธ์ก็ตาย
ครับ
มึงก็ไม่แน่จริงนี่หว่า คือผมว่าตายทั้งคู่นะทั้งขึ้นทั้งล่องนะ การตาย จำพี่ จำคำพูดพี่ประจวบได้ไหม
ครับ
ท่านประจวบชัยสารเนี่ยเราก็สนิทกันนะ
สนิทกันนะ
ท่านพูดอะไรไหมท่านชอบพูดเลย เวลาเปิดอภิปรายทีไรนะท่านบอกว่า เอ่อ กวางกินมะขามป้อม
อืม
เจ็ดวัน ละมั่งขี้ไม่ออก <laughs> ละมั่งขี้ไม่ออกเอ้ากวางกินมะขามป้อมแล้วทำไมละมั่งขี้ไม่ออกวะ พอเจ็ดวันละมั่งขี้ไม่ออกแทนที่ละมั่งจะตายก็ตายน้อยตายแทน <laughs> คือหมายความว่าบางทีฝ่ายค้านนี่ไม่ได้ทำงานหนักเลยนะคือทำงานหนักเรื่องอภิปราย แต่ว่า ตายกันเอง ไอ้ไอ้ตอนอภิปรายไม่ตาย พอเจ็ดวันต่อมา เอ่อ มะขามป้อมไปติดคอใช่ไหมสุดท้าย รัฐบาลล่มเอง คือ นี่คือจุดสำคัญ ที่เราคิดว่าการปรับคณะรัฐมนตรีเนี่ยแทนที่จะเป็น จุดแข็ง คือจุดแข็งใช่ จุดแข็งที่ผ่านแน่ เพราะธรรมนัสก็จะผ่านอยู่แล้ว
ถ้า แล้วก็ถ้าปรับได้นะ
เออถ้าถ้าเขาปรับมาเขาสัญญากันนี่ ถ้าปรับก่อน อภิปรายก็แง่แง่ แต่ผมเชื่อว่า ปรับหลังอภิปราย ก็ปรับได้ ประยุทธ์ไม่กล้าหักหลังถ้ามันสัญญานะเพราะอะไรเพราะป้อมป้อม
ครับแต่ว่า สองคนเนี่ย
อืม
ที่ที่เขาตกลงกัน คือคือถ้าจะเอาธรรมนัสกลับเนี่ยนะ
อืม
เอากลับคนเดียว แต่ว่า
อืม
ถ้าไม่เอาธรรมนัสกลับก็จะให้ ช่วยสองคน
อืม
แต่ช่วยสองคนเนี่ยภูมิใจไทยเขา เขามองเขาจ้องอยู่แล้วนะเขาก็อยากได้คนหนึ่ง
อืม
ใช่ไหมอยากได้คนหนึ่ง
อืม
เพราะฉะนั้น ประยุทธ์ต้องชั่งระหว่างกลุ่มธรรมนัส ซึ่งมีอยู่สิบหกคน
กลุ่มภูมิใจไทย
กับพรรคภูมิใจไทย
แต่ถ้ามองในแง่โควต้าเนี่ย ผมคิดว่าถ้าปรับเนี่ยก็คงได้สองตำแหน่งคืน แต่ตามสายข่าวนะ คือธรรมนัสไม่มานั่งหรอกโอ้ถ้าธรรมนัสมานั่งยิ่งดีตายสนิท แต่ธรรมนัสก็จะเบี่ยงเบนให้ลูกน้องไป
ครับ
เผลอไอ้ไผ่ <laughs> ไอ้ไผ่ไอ้ไผ่จะโชคดีหรือเปล่านี่หลานชายผมนี่ลูกเรืองวิทย์ลิกอะนะฮะไม่แน่ แต่ว่าเขาบอกว่า ถ้าปรับหลังครม.ผมก็เชื่อว่า ประยุทธ์ไม่กล้าหักหลังเพราะอะไร
อืม
เพราะ สามปอทรราชนี่ยังมองไปถึงอนาคต ที่จะต้อง ไปเตรียมมันกะจะอยู่ต่อนี่
ครับ
มันกะเลือกตั้งจะต้องชนะอีกใช่ไหม มันก็ มันไม่มีฐานแล้วนี่ประยุทธ์เนี่ย ฐานประยุทธ์เนี่ยหนึ่ง กลุ่มนักการเมืองเก่าสันติก็ไทยรักไทยเก่าใช่ไหม
ครับ
กลุ่มสามมิตร ผมไม่แน่ใจนะอันนี้ผมผมไม่แน่ใจนะ อย่างกลุ่มสันติพร้อมพรรค กลุ่มสามมิตร สุ
สมสมสมศักดิ์
สมศักดิ์เทพสุทินเนี่ยสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจเนี่ย พวกนี้มันจมูกไวอ่ะ ถ้ากระแสแม่งตกมันก็หนี ใช่ไหม มันถึงได้มีข่าว บิ๊กในรัฐบาลไปพบทักษิณที่สิงคโปร์ไง
สิงคโปร์ครับ
นะฮะผมเคยออกชื่อไปแล้วว่าชื่อสุชาติแต่ไม่รู้สุชาติไหนผมไม่บอกนามสกุลนะ <laughs> เออ ดังนั้น กลุ่มใหญ่ๆพอออกไปก็เสร็จ ไอ้ไอ้เฮง ไอ้เฮงนี่ชลบุรีแหมตีปีกผมเรียกไอ้นี่มันผมเรียกไอ้ตัวช้านะ
อืม
ตัวช้าภาษาจีนหมายถึงไอ้เด็กที่หัวโตโต ตัวโตโตแต่สมองน้อยๆอ่ะ เนี่ยยังไม่ทันจะอภิปรายไม่ไว้วางใจเลยออกมาฟัดกับเขาแล้ว แหลมออกมาเลย ไอ้ที่มึงแหลมออกมาเนี่ยมึงปกป้องตัวมึงเองได้หรือเปล่า ถ้าไม่มีการสัญญาปรับครม.นะ มีไอ้ตัวช้ามีสิทธิ์ตาย
ครับครับ
ไอ้ยังมีสิทธิ์ตายก่อนเลยล่ะนะฮะ ดังนั้น ถ้ามีการผมเชื่อว่าเขาจะปรับ แต่อย่างอย่างที่อาจารย์จรัญว่ามึงปรับไม่ปรับเรื่องมึง แต่นี่เรามาวิเคราะห์สถานการณ์และสายข่าวเราที่อยู่ในประเทศเขาบอกเป็นไปได้ที่มันจะปรับ
ครับ
เพราะอายุธมันกลัวไม่ผ่านคือวันนี้อายุธผ่านเนี่ยเป็นไปเป็นไปได้อยู่แล้ว นะ แต่ว่าผ่านทั้งหมดเนี่ย สิบเอ็ดคนนี่ ไม่แน่นะ ยิ่ง ผ่านให้คะแนนประยุทธ์มาที่หนึ่งนี่ ไม่แน่นะคือประยุทธ์นี่มันล่อแร่เลย เกิดผ่านทั้งคณะจริง
แต่ประยุทธ์ได้คะแนน
แต่ประยุทธ์แม่งได้คะแนนที่โหลก็ชิบหายเมื่อ ถูกไหมครับ
ควรจะลาออกนะ เราต้องลาออก
อ๋อมันไม่ลาอยู่แล้วล่ะ
ไม่ไม่ลาไม่ลา
มันไม่ลาอยู่แล้วล่ะคนอย่างนี้นะฮะแต่ว่าที่เราพูดกันไปเมื่อวันพฤหัส
ครับ
ชนะในแพ้ จำได้ไหม คือจริงอยู่อาจจะชนะโหวตแต่แพ้ในทางการเมืองของประชาชนแล้ว ถ้าเป็นอย่างนี้ การเลือกตั้ง หัวใจใหญ่คือสู่การเลือกตั้งครั้งหน้า
ครับ
ถูกไหมครับ ว่าคุณจะปรับไม่ปรับเนี่ย การปรับผมบอกปรับก็ตาย ไม่ปรับก็ตายงานนี้นะ
ไม่ปรับก็ตาม ที่เลือกตั้งถ้า มองข้ามช็อตไปเนี่ย
ครับ
เลือกตั้ง ครั้งหน้าเนี่ย
อืม
หนึ่ง พรรคไหน จะส่ง จะส่งประยุทธ์
อืม
เป็นแคนดิเดตนายกพรรคไหนพลังประชารัฐเหรอ
ก็แง่แง่พลังประชารัฐ
แล้วที่พลังประชารัฐตอนนี้ออกไปแล้ว
หรือหรือหรือว่าภูมิใจไทยจะส่ง
พลังประชารัฐตอนนี้ก็ออกไปตั้งหลายคนแล้วนี่
ก็นั่นเลยสิ ฐานตอนนี้มันแตกหมดแล้ว
แต่ สองในข่าวที่ข่าวลือข่าววิเคราะห์กันว่า ให้อดีตปลัดกระทรวงมหาดไทย เรียกปลัดอะไรนะ
ไอ้ประชิง
ตั้งพรรคนะ
เออชัดชัย
ตั้งพรรคปรากฏว่า เจ๊ง ยังยัง ยังตั้งไม่ได้ยังยังไม่คลอด
ขอโทษนะบังเอิญฉัตรชัยนี่สายตรงผมนะ
อืม
<laughs> มันเป็นรุ่นน้องที่คณะ
อืม
ไอ้หมอนี่เป็นคนเก่ง ต้องยอมรับ ทั้งเก่งทั้งฉลาดนะเออ
อืม
ตอนนั้นเนี่ยเป็นปลัดอยู่ใช่ไหมล่ะ แล้ว ไอ้ยุทธเนี่ยมันก็ ไอ้ไอ้ไอ้ป๊อกไอ้แกไอ้ไอ้อนุพงศ์
อนุพงศ์
ฟูมฟักให้เป็นปลัดเกือบสี่ปี
ครับ
คนเป็นปลัดมหาดไทยเกือบสี่ปีนี่ไม่ใช่ธรรมดานะบารมีเต็มนะ
ไม่ใช่ธรรมดาไม่ใช่ธรรม
ก็เลยไปให้ เตรียมพรรครวมไทยสร้างชาติ
ครับ
ที่ไอ้โบไปเต้นเหยงเหยงเหยงเนี่ย ปลัดฉัตรชัยเขาทำไว้ก่อน แล้วทำไมรู้เปล่า เขาเห็นกระแสลงขนาดนี้
เขาเขาไม่สิไม่ขยันกันใคร
เขาไม่เขาไม่โง่นี่เขาก็ถอยสิไปแบกไหวอ่ะใช่ไหมกระแสอย่างนี้ จำจำผู้ว่าหมูป่าได้ไหม
จำได้
ประยุทธ์ กับไอ้เจ้าเอ่อประวิตรนี่ย้ายมาล่าสุดนี่ย้ายมาอยู่ที่ปทุมธานี หวังจะมา เตรียมจะปั้นให้มาเป็นผู้ว่ากทม ใช่ไหมมาลงแข่งกับชัชชาติ เขาทำโพลหลายทีแล้วไอ้ไอ้ไอ้ผู้ว่าหมูป่ามันก็ฉลาด <laughs> พวกนี้มันไม่โง่หรอก
ครับทีนี้
มันก็ทำโพลหลายทีแล้วกระแสตกมันเลยถอนตัว
พรรค ถอนตัว
แบบเดียวกัน
แล้วตอนที่มี มีกระแสข่าวว่า อนุพงษ์ให้ ปลัดเนี่ยมาตั้งพรรคเนี่ย
อืม
ก็มีการพูดกันพูดกันไปไกลว่าเป็นพรรคของกษัตริย์
อืม
เป็นพรรคของกษัตริย์
อืม
พรรคของกษัตริย์ซึ่งก็ไม่รู้จริงไม่จริงอ่ะแต่ว่าตอนนี้แท้งแล้วมั้ง
เออ
แท้งแล้ว
แทงแล้วเอาละสรุปแล้วสมัยหน้าเนี่ยนะ ประยุทธ์มันมองข้ามช็อตไปว่ามันจะไปเป็นนายกอีกรอบหนึ่ง แล้วมันก็หวังหวังคะแนนจากภูมิใจไทย เปิดไฟเขียวให้กัญชาผ่าน
ครับ
ซึ่งวันนี้กระแสตีกลับมาเรื่อยๆแล้วนะ
ครับ
วันนี้ปรากฏว่า คนติด เสพ ระยะแรกๆโหมคืนนี้ตายก็มีแล้วบาดเจ็บก็หลายคนแล้ว ชัชชาติก็ออกมานะ
ครับ
ประกาศเขตปลอดกัญชานะ
ในโรงเรียน
เออโรงเรียนเอาละเราไม่พูดมากเพราะพอพูดเรื่องนี้ทาง YouTube แบนทุกที ท่านตามข่าวกันแล้วกันเพราะผมพูดไปมาก่อน
อ๋อเรื่องกันกันครับครับ
เอาละนี่เราก็มองกันอย่างหอมปากหอมคอ เรื่องการปรับครม.ทำให้เราตามสถานการณ์ได้ทันนะครับสมาชิกของ Sunai ทีวี Sunai Fanclub